ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกับผมนายนัทนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของกับผมนะครับ ป๋านัทซัดโต๊ะนะครับมาชื่อนี้นะครับ วันนี้เราจะมาซัดโต๊ะกันอีกนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอแนะนำนะครับนี่เลยครับยูฟาชัวมั่นใจเบิกถอนได้ 1,000% นะครับโอ้โห ขนาดนี้นะมั่นใจเบิกถอนได้ 1,000% เลยนะครับรับรองไม่มีการเบิกถอนไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะทักไปได้เลยครับที่ @sure8989 นะครับอย่าลืมนะครับต้องมี เครื่องหมายแอดด้วยนะครับ @sure8989 นะครับย้ำอีกที @sure8989 นะจ๊ะโปรโมชั่นมากมายรออยู่แอดมินรออยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะจ๊ะ วันนี้เราก็อยู่กับเหมือนเดิมครับค่ายโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์สล็อตเกมยอดฮิตนะครับแปะแมวนะครับมาเข้ามาด้วยทุนเบาๆ300นะเบาๆก่อน warm ไปก่อนเริ่มต้นที่ bet ครั้งละ5นะครับลองดูว่าเป็นยังไง test ก่อน test มาลองปรับ bet ไปปรับ bet มาโอ้โหได้แล้วเป็นไงพอปรับ bet ปุ๊บมาปั๊บโอ้โหติดง่ายเหลือเกิน นี่มัน ไวรัสเดลต้าหรือเปล่าเนี่ยติดง่ายขนาดเนี้ยไม่ใช่ แต่รับรองเล่นอันนี้แล้วจะติดใจนะจ๊ะ แปะแมวกับสล็อตโจ๊กเกอร์นะครับมาได้มาแล้วเราก็ลดเดี๋ยวลดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลดเดี๋ยวขึ้นนะครับเราต้องดูทิศทางด้วยนะดูหน้าตักเราดูหน้าตัวหน้าสล็อตนะว่ามันหมุนออกมายังไงนะพอลุ้นได้ไหม ไม่มีอันใหญ่มาเราเอาลดลงนี่แนวทางนะอ้าวมาแล้วโผล่ขึ้นมา พอไหวขึ้นได้ ขึ้นลองขึ้นดู นี่เริ่มมีเหรียญทองเริ่มมีแบบอาแปะมานี่เห็นไหมวิธีการนะครับแนวทางในการเล่นนะปรับ bet ไปเรื่อยๆอย่าให้มันจำได้นะครับนี่เริ่มมีเหรียญทองขึ้นมาปรับขึ้น เดี๋ยวถ้าเหรียญทองไม่มาหรือไม่มีตัวใหญ่ๆมาปรับลงอีกนี่ เนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้เทพแมวเหมียวแมวกวักมาแล้ว นี่เห็นไหมเห็นไหมมาล่อแล้วมาล่อแล้ว แมวกวักมาล่อแล้ว แมวกวักเนี่ยคือเหมือน scatter นะครับก็คือถ้าได้3ตัวก็จะได้เข้าสู่ free spin นะจ๊ะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอ้าวหลอกกันไปหลอกกันมาหลอกก่อนหลอก AI หลอกคอมก่อน อย่าให้มันจำหน้าได้นะบอกเลยนะครับแม่ เล่นสไตล์ป๋านัทมาแล้วเข้าโอ้โหเสียดายไม่เข้าเอ้ยแต่ว่าอย่างเงี้ยแสดงว่าเดี๋ยวมันจะเข้าละเริ่มลุ้นเริ่มลุ้นเริ่มลุ้น เพิ่ม bet ได้เพิ่ม bet ได้นะอ้าวอัดเข้าไปเพิ่มเข้าไป มาเห็นไหมมาละตัว scatter 2ตัวมาละอีเมลกวักนะครับ มาแล้วนะครับ มาสิครับ เอาไปลดหน่อยหรือเพิ่มไปเลยอ่ะลุ้นเพิ่มไปเลยเผื่อมา ถ้าคราวนี้ไม่เข้าลดแล้วนะ เฮ้ยก็ยังมาอยู่นะ ก็ยังมาอยู่งั้นไปก่อนเข้าไม่เอาเข้าเว้ย เอาลองลงมาดูหน่อยยั่วยั่วยั่วเหมือนเยอะกับปลานะเหมือนเยอะกับปลาโอ้โหเหรียญทองมาด้วย เอาแล้วเหรียญทองเริ่มมาเหรียญทองเริ่มมาขึ้นเลยไหม ไป ไม่ค่อยมา ไปเอาให้งง ลงปรับลง ดูทิศทางดีๆนะครับบอกแล้วดูจังหวะดีๆนะดูจังหวะเกมดีๆอันนี้คือสำคัญนะจ๊ะจังหวะเกมนะ มาขึ้นละมาละอาแปะเริ่มมาเหรียญทองก็มา แต่ scatter หายนะพูดปุ๊บมาปั๊บแต่มาตัวเดียวยังไม่ได้ลุ้นแต่เริ่มมาเรื่อยๆมาทุก spin แล้วนะ มาไหมรอบนี้มาไหมเอาไม่มา ลองเยอะเยอะโอ้โหเยอะมาแล้วเยอะ12 บาทโอ้โหมันนึกว่าจะเข้า จี๊ดเลยจี๊ดเลย มาวัดกัน มา มาแล้ว ได้อยู่ได้อั่งเปาได้อั่งเปา ปรับลดลงมาหน่อยปรับลดลงมาหน่อยอย่าให้เขาจำได้ เอามาแล้วได้ไหมได้ไหมโอ้โหไม่เข้า แต่อย่างเงี้ยต้องเพิ่ม bet นะถ้าอย่างนี้ต้องเพิ่ม bet นะ เพิ่ม bet ไป ลุ้นก่อนลุ้นเพิ่ม bet ไปก่อน อ่ะล่ออีกหน่อยล่ออีกหน่อยมันต้องมีการหลอกล่อกันบ้าง ไม่เข้าไม่เข้าลง นี่ เนี่ยเห็นไหมมันก็ยั่วเรานะเห็นป่ะพอเราลดปุ๊บมันก็ยั่วเราโผล่มานะมี scatter โผล่มาลงไปอีกลงไปอีกนะเห็นไหมพอลงปุ๊บ scatter โผล่เห็นไหมมีไก่ทองมาอีกโอ้โหอ้าว อ้าวลุ้นเอาขึ้นก็ได้ขึ้นก็ได้โอ้เป็นไงแนวทางนะโอ้โหเหรียญทองมาเพียบ มาแล้ว scatter เริ่มมาเป็นแบบ เหมือนรดน้ำให้จิตใจสู้เอามาสู้ดีจะกลัวอะไร มาแล้วเอาแปะมาด้วย มา scatter มาขึ้นไปเลยยั่วนักมาเจอกัน วัดกันหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ติดติดหน่อย ติดแล้วเยี่ยม เรียบร้อยครับ เข้าสู่โหมด free spin นะจ๊ะ โอ้โห แล้ว bet หนักด้วย bet 20 นะ เนี่ยเห็นไหมนี่เทคนิคนะ นี่เทคนิคนะครับ ใครนำไปใช้ไปใช้ได้เลยนะครับ ป๋านัทซัดโต๊ะแนะนำ เอามา 10 free spin มาดูได้เท่าไหร่ bet หนักด้วย 20 เอามา spin ที่ 2 บวกมาอีกเท่าไหร่ บวกมาอีก 200 โอ้โห เยี่ยม spin ที่ 3 มาแล้วลูกท้อ รับไป spin ที่ 4 อั่งเปา อั่งเปา spin ที่ 4 อั่งเปา เนี่ยมีตัวคูณตั้ง 25 แถว spin ที่ 5 เหรียญทอง โอ้โห หนักเลย เหรียญทองนี่บอกเลยว่าหนัก ถ้าเหรียญทองมานี่หนักเลย โอ้โห เป็นไง พันเลยไหม หนักจริงๆ บอกแล้วถ้ามีเหรียญทอง เหรียญทองไก่ทองอะไรพวกนี้นะ อะไรทองทองอ่ะดีหมดอ่ะ บอกแล้ว มีเงินเขาเรียกว่าน้อง มีทองเขาเรียกว่าพี่นะจ๊ะ <laughs> ไอ้ต้นหลิวนี่ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ขอเหรียญทองหน่อย นี่ไงเหรียญทอง เป็นยังไง เป็นยังไง แต่เหรียญทองยังไม่เยอะนะ ได้แค่หยกนะ อั่งเปามา อั่งเปามา โอ้โห เป็นไง 2,000 ไปแล้ว มาดูกันว่าจะวิ่งเท่าไหร่ ครั้งสุดท้าย เยี่ยมเหรียญทอง โอ้โห ปิดสวยๆ เหรียญทองก็มา โอ้โห มาหลักพันอีกแล้ว โอ้ย เข้า free spin นะครับ โดย bet ครั้งละ 20 นะ โอ้สบายไหมออกมา 3,000 น่ะ win มา 3,000 นะครับ เข้าด้วยเงิน 500 นะ ออกที่ 3,700 นะครับ ออกสิครับ รออะไรนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันสนับสนุนป๋านัทซัดโต๊ะนะจ๊ะ ด้วยการกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และถ้าใครสนใจนะครับ ทักไปได้เลยที่ @sure8989 นะครับ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะจ๊ะ ฝากต่อเนื่องนะครับ เพียงฝากวันละ100นะครับ ฝากครบ 5 วัน รับโบนัส 500 บาทไปเลยทันทีนะครับ อ้าว สนใจทักไปเลย @sure8989 นะจ๊ะ อ้าว วันนี้ไปละครับ